สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวพรก็อยู่ถนนบรรลมเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่คือถนนบรรลมเนาะ วิ่งเข้าสายใต้เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่คือถนนบรรลมวิ่งเข้าสายใต้ใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ถนนที่ใช้งานได้จริงคือถนนประเทศไทย ถนนมี 12 เลนพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเนาะ อันนี้ก็คือป้ายรถเมล์เนาะพ่อแม่พี่น้อง ป้ายรถเมล์พ่อแม่พี่น้อง ป้ายรถเมล์ประเทศไทย เบิ่งได้นี่เนาะ สามารถหลบแดดหลบฝนได้เนาะ เวลาฝนตกน้ำลงก็สามารถเข้ามาหลบฝนอยู่ที่ป้ายรถเมล์ได้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละ เห็นบ่นี่ เพิ่นสิมุงสังกะสีอย่างดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่คือป้ายรถเมล์ประเทศไทยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ป้ายรถเมล์หรือว่าถนนหนทางอยู่ประเทศไทยเพิ่นสิเขียนบอกว่า เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องนี่ ห้ามสูบบุหรี่เนาะ ประเทศไทยเพิ่นเริ่มรณรงค์บ่ให้สูบบุหรี่มั่วซั่วเนาะ ห้ามดูดในสถานที่สาธารณะนี่ บุหรี่ไฟฟ้าเพิ่นก็ห้ามดูดแล้วเนาะตอนนี้เนาะ ประเทศไทยนี่มีการจับการปรับบุหรี่ไฟฟ้าตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือถนนบรรลมเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ ถนนอยู่ประเทศไทยมีอยู่ 12 เลนเนาะ นี่ มื้อนี้บ่าวพรก็สิพาย่างขึ้นเนาะ ย่างขึ้นเบิ่งวิวถนน 12 เลนของประเทศไทย นี่คือสะพานลอยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งนี่สะพานลอยประเทศไทยเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดสแตนเลส ราวสแตนเลสสองสามราวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซาประเทศหลายราวแท้นี่ นี่เห็นบ่นี่ สะพานลอยประเทศไทยนี่คือแน่นหนาใช้งานได้จริงเนาะ เบิ่งเอานี่ ใช้งานเป็น 100 ปียังบ่พังพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งปูนแน่นเป็นตับๆ อยู่ โอ้ยเนาะนี่ คือมาเฮ็ดราวหลายเส้นหลายอันแท้นี่ สแตนเลสอย่างดี สนิมบ่มีกินเนาะพ่อแม่พี่น้องนะ นี่คือบ่าวพรพาขึ้นมาเบิ่งถนนบรรลมเนาะ นี่ ป๊าด ต้นนี้มันก็ ข้างบนนี่เพิ่นสิมุงอย่างดีเนาะ เวลาฝนตกน้ำลงบ่ต้องย้านเนาะ ถ้าอยู่ในสะพานลอยประเทศไทยนี่บ่ต้องย้านฝนตกน้ำลงพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ อยู่ข้างบนนี่มีทางยกระดับนำ เห็นบ่ ข้างบนก็มีรถแล่นเนาะ เบิ่ง ป๊า ถนนหนทางประเทศไทยนี่ ฝั่งนี่คือวิ่งเข้าสายใต้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งนั่นคือวิ่งเข้ากรุงเทพฯเนาะ วิ่งเข้ากรุงเทพฯฝั่งนั่น นี่ เบิ่งแน่รถแล่นเข้าสายใต้ใหม่นี่ อันนี้คือทางไป สายใต้ใหม่เนาะ ตลิ่งชัน ถนนบรมราชชนนี แม่นบ่เห็นบ่พรเว้าบ่ผิดเนาะ นี่คือขาออกมาจากกรุงเทพนี่ เบิ่งรถประเทศไทยเห็นบ่นี่ มีแต่รถแอร์ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้ก็วิ่งขาออกมาจากกรุงเทพเนาะ นี่ขาเข้ากรุงเทพนี่ ป๊าดโต พ่อแม่พี่น้องนี่ บ่าวพรยอมรับเนาะ ว่าเรื่องสะพานลอยประเทศไทยนี่เนาะ เบิ่งแน่นี่ กว้างใหญ่ขนาด <laughs> สามารถเอารถไถนาขึ้นมาแล่นได้อยู่ข้างบนนี่ รับน้ำหนักเดี๋ยวบ่เว้า ความแน่นหนานี่น่าจะหลายตันอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเท่าที่บ่าวพรเบิ่งปูนที่เขาเจ้าสร้างเนาะ นี่ เบิ่งเนี่ย ราวนี่ราวสแตนเลส เพิ่นให้ความปลอดภัยสูงเด้ สังเกตเบิ่งหลอดไฟนี่ เฉพาะสะพานลอย หลอดไฟเป็น 10 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าบ่าวพรสิพานับเบิ่งหลอดไฟฟ้าอยู่ประเทศไทยเนาะ ที่เพิ่นติดในสะพานลอยเนาะ บ่าวพรสิพานับเบิ่ง เนาะ ซึ่งบ่มีประเทศใดเฮ็ดได้คือประเทศไทยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ดอกไฟนี่เบิ่ง บ่าวพรสินับเบิ่งดอกไฟเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ น่าจะมีอยู่ประมาณ 10 กว่าพ่อแม่พี่น้อง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 แล้วพ่อแม่พี่น้อง 10 แล้วนี่ 10 ดอกนี่แหละ 10 นี่ 11 12 13 14 สะพานลอยข้ามถนน 12 เลนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีหลอดไฟติดอยู่ 14 ดอก <laughs> พ่อแม่พี่น้อง ประเทศไทยเฮ็ดคักขนาดนี้ นี่คือน่าจะเส้นนี้วิ่งเข้ากรุงเทพเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละประเทศไทย บ่าวพรจึงเว้านะ เวลาเขาเฮ็ดหยังเขาสร้างหยังเขาสร้างใหญ่อลังการเนาะ เบิ่งเนี่ย นี่ พ่อแม่พี่น้อง บ่าวพรสิบอกเรื่องหนึ่งเนาะ ถนนเส้นนี้นะ ถนนเส้นนี้นะ ฮู้บ่ บ่าวพรมาเห็นนี่ ถนนยังบ่ได้เป็นหลุมเป็นบ่อ เขาเจ้าขูดใหม่ทำใหม่ เห็นบ่นี่ ประเทศไทยถนนเส้นนี้เขาเจ้าขูดใหม่ทำใหม่เด้นี่ เห็นบ่ ดำเงา เพราะว่าเขาใช้ยางมะตอยหรือว่ายางลาดนี่หลาย พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ ถนนนี่ยังบ่ได้เพบ่ได้พังแนวใด เขาเจ้านี่ขูดใหม่ทำใหม่โลดเนาะ นี่คือความทันสมัยของประเทศไทย ນີ້ ເພິ່ນຊິເຮັດໃຫ້ມັນງາມເປັນສີດຽວກັນໝົດເລີຍເນາະ ຖະໜົນປະເທດໄທນີ້. ນີ້ຄືຂາເຂົ້າຂອງກຸງເທບເນາະ ເສັ້ນນີ້ໄດ໋ ແຕ່ເສັ້ນນັ້ນບ່າວພອນບໍ່ຮູ້ດອກ. ຖະໜົນຫົນທາງປະເທດໄທມັນຫຼາຍແງ່ຫຼາຍມຸມ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຂັບລົດນີ້ ຖ້າຂັບບໍ່ເປັນກໍຫຼົງທາງເນາະ ຫຼົງທາງກໍຫາທາງກັບຍາກ ເພາະວ່າທາງກັບລົດມັນໄກ ລົດຫຼາຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ລົດຫຼາຍກັບປະເທດໄທເພິ່ນກໍເອົາຢູ່ ເພາະວ່າເພິ່ນສ້າງຖະໜົນຫຼາຍເລນເນາະ 12 ເລນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝັ່ງນັ້ນ ຫົກ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 11 12 12 ເລນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ປາດ ຖະໜົນປະເທດໄທ 12 ເລນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປະເທດໄທເພິ່ນສ້າງໄດ້ສ້າງດີ ເຫັນບໍ່? ຢູ່ຂ້າງບົນນີ້ເຂົາເຈົ້າຊິຕວດທາງດ່ວນ ຫຼືທາງຍົກລະດັບຫຍັງສັກຢ່າງນະ ເພິ່ນຊິຕວດສອບຕະຫຼອດ ມີລົດວິ່ງມາຕວດສອບຕະຫຼອດເນາະ. ເພິ່ນຊິດູແລເນາະ ອີ່ຫຍັງໃໝ່ ອີ່ຫຍັງບໍ່ງາມນີ້ ເພິ່ນຊິເຮັດໃໝ່ທຳໃໝ່ເລີຍເນາະ ປະເທດໄທ. ນີ້ ນີ້ຝັ່ງຂາເຂົ້າກຸງເທບເດີນີ້. ມື້ນີ້ບ່າວພອນຊິຫາຍ່າງຫຼິ້ນ ອາດຈະບໍ່ໄດ້ຍ່າງຫຼິ້ນດອກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາແບບ ມາເລາະມາເບິ່ງນິດໆໜ້ອຍໆເນາະ. <coughs> ພື້ນທີ່ກໍຍັງວ່າງຫຼາຍຢູ່ເດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້. ອະນາຄົດເຂົາອາດຈະເຮັດໂຮງຈັກໂຮງງານເນາະ. ນີ້ພື້ນທີ່ນີ້ ພື້ນທີ່ສວຍໆງາມໆເລີຍ. ຖົມເຮັດໂຮງຈັກໂຮງງານນີ້ໄດ້ສະບາຍເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກວ້າງແຮງພຸ້ນ. ໂອ້ ນີ້ເບິ່ງຂ້າງບົນລົດແລ່ນວຸ່ນໆຢູ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງນີ້ ບາງໝ່ອງບາງບ່ອນເພິ່ນກະແບບນີ້ ເພິ່ນກະລາດຢາງກໍມີໄດ໋. ຢູ່ກຸງເທບ ບ່າວພອນເຫັນໝ່ອງໜຶ່ງລາດຢາງ ສະພານລອຍປູຢາງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວບ່າວພອນຊິໄປຣີວິວໃຫ້ເບິ່ງ ບ່າວພອນເຫັນແຫຼະ ຢູ່ກຸງເທບມີໝ່ອງໜຶ່ງເນາະ ສະພານລອຍປູຢາງ ເກີດມາບໍ່ເຄີຍເຫັນ ຕີເສັ້ນຂ້າງແນ່ ຕີເສັ້ນແບບຍ່າງແບບຄົນຍ່າງໄປຍ່າງມາໃຫ້ຂຶ້ນຄົນລະທາງຄົນລະຝັ່ງເນາະ. ດຽວບ່າວພອນຈະໄປຣີວິວໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ຂອງຈິງປະເທດໄທນີ້ຂອງຈິງ. ຄືຖະໜົນນີ້ເພິ່ນຫາກະເຮັດປະມານເດືອນໜຶ່ງມັ້ງ ບ່າວພອນມານີ້ເນາະ ບ່າວພອນເຫັນເຂົາຂູດໃໝ່ທຳໃໝ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະປະເທດໄທເນາະ ຄືຄວາມທັນສະໄໝເນາະ. ຖະໜົນນີ້ມັນປຽບສະເໝືອນໜ້າຕາຂອງປະເທດເລີຍນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຖະໜົນປຽບສະເໝືອນທໍ່ນ້ຳເລ້ງຂອງປະເທດໄທ ທີ່ໃຫ້ຄົນສັນຈອນໄດ້ງ່າຍ. ການຄົມມະນາຄົມຂົນສົ່ງນີ້ພັດທະນາ ແລ້ວກະເຮັດໃຫ້ປະເທດນີ້ຈະເລີນເນາະ. ປະເທດທີ່ຈະເລີນກໍຕ້ອງມີຖະໜົນຫົນທາງທີ່ສວຍງາມເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຖະໜົນຫົນທາງສວຍງາມ ມັນກໍບົ່ງບອກປະເທດນັ້ນນີ້ຈະເລີນເນາະ.